So happy, so happy.
โอ้ยเกิดแต่กับเกต
โดนคุณลุงวัย50จีและ stalk
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องเกรซหนูไม่มีแรงเลย ใครจองไฟฉันหนูเอง หนูนอนตี 1หนูตื่นตี 5นี่คือ solo trip ครั้งแรกในรอบน่าจะ 3 ปี ล่าสุดน่าจะคืออังกฤษชีวิตเรามันสบายเกินไป อยากจะออกไปเผชิญโลกกว้าง ฉันคิดถูกไหมเนี่ย
ตาดาตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ
สิงคโปร์ทำตัวเป็นคนแปลกแล้วปะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ห้าง Jewel ที่มันมีน้ำพุเก๋ๆอะไปดูเอา feel เรามาเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน 3ป่ะก่อนเข้ามหาลัยกับเคลลี่ คือเป็นครั้งที่ไม่ค่อย joy มากเพราะฝนตกทั้งวันมา 3-4 วันตกทุกวัน ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันเนี้ยชะตากรรมจะเป็นไง
เราอาจจะเคยมาแล้วรอบนึง
แล้วเราก็ตื่นเต้นกับมันไปแล้ว หรือว่าเราควรจะแบบการละครดี <gasps> ไม่ได้วะ หัวผมแทบจะหลุดแล้ว เพราะฉะนั้น 10 เต็ม 10
โอ้โอเค
มารีวิวห้องให้ดูกันคร่าวๆ เริ่มจากเตียงก่อน
โอ้สบายมาก เตียงนุ่มมากสมคำล่ำลือคือเกฟไปดูรีวิวมา แล้วที่นี่อ่ะมีคนพูดถึงเตียงว่าเป็นเตียงดูดวิญญาณ <laughs> ปรับระดับได้ด้วย ดูทีวี
ข้อดีของการมานอนคนเดียวก็คือ เราจะทำอะไรกับเตียงก็ได้ ตัวจะสกปรกก็ช่างมันเรานอนคนเดียว คนเดียว เกตมณีรัตน์สิริพัฒน์มณีรัตน์นอนคนเดียว อยู่ในห้องนี้คนเดียว
จริงๆ ห้องมันค่อนข้างเล็กนะคะทุกคนตามปกติของสิงคโปร์
ห้องน้ำเนี่ยเรางงนิดหน่อยเพราะว่ามัน transparent โอเคค่ะ ข้อสงสัยนะคะ มันมีม่านให้ อันนี้ก็ปิดเกิน
คือ location ตรงนี้มันดีมาก เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นห้างที่ดังมากๆ ไปเดินช้อปปิ้งได้ใกล้สุด
A few moments later.
ออกมาใช้ชีวิตแล้วหลังจากที่ไปงีบมาประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงครึ่งนะคะ เดินทางสะดวกมากทุกคน โรงแรมเกมอยู่หน้าถนนเลยอะ
คือการเดินทางมันง่ายมากทุกคน มันเหมือนแบบเอาระบบอังกฤษมาแปะอยู่ที่เอเชีย เปิดทริปการกินอย่างแรกเกรซกำลังจะไปเฮทีคือเกรซไปกินที่เซี่ยงไฮ้แล้วเกรซชอบมากเกรซกินทุกวันนะปกติเกรซไม่กินของหวานเลยใช่ปะหรือว่าเกรซจะกินเครื่องดื่มหวานๆน้อยมาก แต่เฮทีคือความรักอะคือขาดไม่ได้จะกินทุกวัน
Excuse me, I'm looking for Hey Tea.
You walk straight to the end,
Walk straight.
Turn left to the end.
Thank you. น่ารักจัง <laughs> ก็เป็นหน้าที่เขาแหละ แต่ว่าเราก็ชมไปหมดเฮทีอยู่ข้างบน Post Walk ข้างหน้ากิน แต่สิ่งที่เราจะเข้าคือ BreadTalk เพราะไม่มีคนที่อื่นคือคนเยอะไปหมด ฉันจะไปปั่นจักรยาน คือวันนี้ฝนไม่ตกไง เราต้อง take advantage of มันมากที่สุดนะคะ trauma มากจากครั้งก่อน เอาแบบประทังชีวิตก่อนตอนนี้ ได้ของกินเลย 3.60 แพงปะแพง แต่อะไรก็ได้ตอนเนี้ย มัน honey croffle ลมดี อากาศดี อากาศของโลกประเทศที่หนึ่ง หายใจเข้าไปเยอะ มาเจอจักรยานที่ต้องการแล้ว หลังจากเดินหามาครึ่งชั่วโมง เกรซเติมเงินไปแล้ว $10 confirm unlock
พร้อมแล้วไปปั่นจักรยานกันค่ะทุกคน
ใช้ไงกับเบรกยังไง โอเค
โอ้ยฟินมาก ฟินมากเลย ฟินมากเลย So happy, so happy, so happy.
ระหว่างพักนะคะ อยากจะมาบอกความประทับใจของที่นี่
มูดดีมาก
คือเขาสามารถปั่นได้ทั่วแบบ bay Marina Bay เลยนะคะ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล อากาศดี เหงื่อโซกนิดหน่อย แต่ว่าลมเย็น มันจะมีที่หนึ่งที่แกชอบคือทอสคานาเขาใหญ่ แต่ที่เนี่ยอาจจะ top ทอสคานาได้ หนูจะบินมาปั่นจักรยานเล่นๆดีไหม ก็มีตังก็มา ไม่มีตังก็ไม่มาเนี่ยไม่มาจะเก็บตังมาอีก
โอ้ยเกิดแต่กับเกต ไปพันอยู่ในจักรยาน Oh, thank you so much. Oh,
Okay.
thank you so much. You're so much help.
ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะโมโหหิวหรือฉันโมโหคนก่อน อยากต่อยคน อย่าเพิ่งโมโหเลยเรามากินดีกว่า คืออยากรอทุกอย่างมาถึงก่อนอะแต่ไม่ไหวแล้วอะหิวมาก ร้อน อันนี้เป็นหมูนะคะหม่าล่าไม้ แล้วก็ซุปฟักทองที่ผู้จัดการเจ๊บอกว่าอร่อยมากร้านนี้แบบ the best จะมากินทุกวัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันรอให้มันหายร้อนก่อน น้ำขวดละ2 ดอลลาร์น้ำแร่ปะนี่เอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นตอนปั่นจักรยาน แต่ตอนนี้แบบรู้สึกอ้วนอ้วนมาก บวมโซเดียม หาของหวานกินดีกว่า อุ้ยเจอโคนันท่ามกลางไชน่าทาวน์ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็กอ๋ออันนั้นเรา ของหวานมาแล้วร้านของหวานร้านนี้ดูแบบคนเยอะมาก มีแต่คน local อะไรเงี้ย อันนี้เป็น milk pudding กับมะม่วงนะคะ ไม่หวาน รู้สึกไม่อ้วนอะ ในพริบตา เมื่อกี้เดินหลงทางออกรถไฟใต้ดินเพราะมันมีหลายทางออกมากตรงนี้ ตอนนี้หาเจอแล้ว แต่ว่าลืมจำพรุ่งนี้กลับไง สมมติเป็นเกสเดี๋ยวจะมา recap ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกรซโมโหมากช่วงเย็น สรุปง่ายๆนะ โดนคุณลุงวัย 50 จีบและ stalk ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตอนที่เกรซปั่นจักรยานช่วง sunset แล้วด้วยความบ้องของเกรซอะเกรซเอาหูฟังสายตัวเองอะไปพันอยู่ในจักรยาน ปั่นต่อไม่ได้อยู่กลางถนนคือหนูไปต่อไม่ได้ไง ไม่มีใครเข้ามาช่วยก็อยู่ดีมีแบบชาว Singaporean คุณลุงคนหนึ่งที่แบบเข้ามาช่วย untie ให้เกรซเกรซก็มองแบบเฮ้ยมีคนดีอยู่บนโลกใบนี้พอทุกอย่างคลี่คลายแล้วก็ถามเกรซว่าเย็นวันนี้จะไปทำอะไรต่ออะเกรซก็ไม่เอะอะไรมากด้วยความไร้เดียงสาตัวเองว่าจะไปกินข้าวต่อ แล้วเขาก็บอกว่า do you want to join me จอยอะไร จอยทำไม หลังจากนั้นเกรซรู้แล้วว่ามันแปลก เกรซก็เลยแถไปว่าคือเราอ่ะเป็น college student แล้วเราก็มาเจอเพื่อน student อีกคนนึง เป็นชาวสิงคโปร์เหมือนกันกำลังจะไปเจอเพื่อนแล้ว เพื่อให้เขา get ว่าฉันไม่ได้อยากไปด้วย แล้วเขาบอกอ๋อไม่เป็นไร นั้นขอ WeChat ไว้ได้ไหม คือตอนนั้นนะฉันไม่ได้ energy นี้นะ ตอนนั้นฉันยังไม่ได้โกรธอะไรมาก ฉันก็แบบ เออไม่คือหนูไม่ค่อยได้เล่น หนูเล่นแต่ IG <laughs> เพราะคิดว่าคุณลุงวัยนี้ไม่น่าเล่น IG สรุปเล่น หน้าโปรไฟล์มาคือเหมือนแบบชาว boomer ขอโทษนะไม่บูลลี่ ที่ถ่ายรูปเซลฟี่แบบ อย่างเงี้ย that's how old he is พอเกรซหลุดจากตรงนั้นมาได้ ด้วยความที่ลานจักรยานมันเป็นวงกลม แต่มันเป็นวงกลมที่ใหญ่นะ คิดว่าไม่ได้เจอกันแหละ สรุปมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาก็แบบ เฮ้ยยังไม่ได้ไปหาเพื่อนหรอ มาถามอีกว่า you จะไปกับ I ต่อ ตอนนั้นต้องยอมรับว่าเกรซค่อนข้าง panic เกรซไม่รู้เกรซต้องทำยังไง เกรซก็เลยโทรหาผู้จัดการ <laughs> feel เหมือนแบบโทรหาเพื่อนว่าโอเค you I ถึงแล้วนะนู่นนี่นั่นนู่นนี่พูดภาษาไทย คือเขาปั่นจักรยานตามเกรซมาอีกสักพักหนึ่งเกรซหลุดไปไหนไม่ได้อะเกรซก็เลยแบบคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะขับหาย เกรซจะแข็งแกร่งขึ้นครั้งหน้า ไม่ใช่หรอกทำไมไม่อ้างว่าแบบเดี๋ยวแฟนมารับค่ะ ตอนนี้แฟนกำลัง <laughs> ไม่ได้อะคือจะไม่เก่งเรื่องการโกหก get ปะเป็นคุณคุณจะอ้างว่าอะไรเพื่อนๆไหนมาแชร์กันหน่อยค่ะ ตอนนี้ฉันขอไปทำงาน งานไม่เสร็จ vacation จริงบอ
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to day two and it's sunny. It's sunny the whole day. อากาศดีมาก ด้วยความที่เกรซงานค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จครึ่ง ได้ออกจากโรงแรมตอนบ่ายโมงนะคะ คือถ้าเกรซมากับคนอื่นอะใครก็จะมานั่งรอเกรซ get ปะเอาว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Orchard Road หน้าโรงแรมนะคะ
มาถึงแล้วน้องมีชื่อว่านิวบารุนะคะ เป็นโรงเรียนเก่าที่เขาดัดแปลงเป็นร้านชิคๆทุกคนให้ทายว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดแต่กับเกสร้านที่ต้องการจะมาคือร้าน sourdough ที่ผู้จัดการแนะนำปิด ตอนแรกเกสเข้าใจว่าร้านที่ต้องการจะมา มันคือร้านนี้ ผู้จัดการบอกว่ามันอยู่ชั้น 2 แต่ฉันเข้ามานั่งในร้านแล้ว ฉันก็เดินออกไปนอกร้านแล้วก็บอกพนักงานว่า อ๋อเพื่อนนัดอีกร้านนึงเพื่อที่จะดูไม่ดีมาก get ปะแต่สรุปร้านที่เราต้องการจะไปอ่ะปิด เราก็เลยเดินกลับมาร้านนี้แล้วบอกว่าเพื่อนอ่ะเทเรา มาจบอยู่ที่ร้านทาโก้ อันนี้เป็น fish กับ mango sauce อะไรบางอย่างที่เขาบอกว่าขายดี โอ้โห กินยังไงให้ไม่เละวะ อร่อยอะปลากรอบมาก ไม่เคยได้รสชาติแบบนี้มาก่อนนะ I'm just wondering, in this area, is it quite expensive if I were to live here? Like
Oh yes, this is the upper market. So each of these houses would cost around like 2 million.
2 million Singapore dollars?
Sing.
That's insane.
Yeah, at least. Yeah, at least. So there are, yeah.
At least. เราจะพาไปเดินดูร้านชิคๆที่เขาว่า เอาจริงเกรซเชื่อว่าคงไม่ได้ซื้ออะไรมากหรอก เพราะว่ามีขายที่เซ็นทรัลเวิลด์พูดจริงปะอย่าง Beyond the Vines อะไรเงี้ย เป็นร้านกระเป๋าที่ตอนนั้นน่ะเกรซอยากมามาก แล้วก็เกรซก็หาทั่วสิงคโปร์ ตอนนี้มาเปิดไทยแล้ว เอา feel ตอนนี้เดินเอา feel ไม่ซื้อดูอย่างเดียว ที่เกรซว่าก็ที่นี่อย่างหนึ่งคือเขาทำ construction อะไรอะไม่ได้ยินเสียงอ้าวได้ยินเสียงแล้วช็อตไม่ไปปะเอาเป็นว่าคือมันเงียบมากทุกคน ไม่เหมือนแบบ Metropolis City ที่เกรซไปซะส่วนใหญ่ที่เกรซได้ยินเสียง construction หรือเสียงบีบแตรเสียงท่ออะไรอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือเงียบ เงียบกริบ
Enjoy.
Thank you. Have a nice day.
Thank you.
เรื่องดีๆของวันนี้ <laughs> เมื่อกี้มีคนปกติเข้ามาจีบ เย้ พอเห็นว่าเกรซทำหน้าเจือนๆรู้สึกว่าจะ uncomfortable นิดนึง เขาก็เดินจากไป เขาก็แค่ชม บอกว่าเกรซอะ look good in glasses แค่นั้น และเดินจากไป เห็นป้าคุณลุง คุณไม่ต้องทำให้ผม uncomfortable แค่ชมผมแล้วจากไปก็ได้เหมือนกัน Anyways ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Supreme Court นะคะ คือที่เนี่ยตึกเหมือนอังกฤษเหมือนอยู่ลอนดอนเลย แต่มาอยู่ใจกลาง Southeast Asia สวยมาก เกรซคิดว่าน่าจะได้แบบช็อตโซะไป insert นั้นฝากเคลียร์ตรงนั้นให้เกณนิดนึงค่ะ งานที่ต้องลงวันนี้คือได้ลงไหมอ่ะ
เดี๋ยวตามให้อีกทีนึง
โอเค ขอบคุณค่ะ เข้าใจว่า work and travel ปะคือฉันอะยังไม่ได้ไปจากจุดนี้เลยเพราะว่าฉันมัวแต่คุยงาน
ตอนเนี้ยรู้สึกว่าจะหิวอีกรอบแหละ ก็เลยคิดว่าจะไปไชน่าทาวน์หนูอยากกินอาหาร local โอเค เดี๋ยวเราจะมาเดินชมสถาปัตยกรรมให้ดูกันเล็กน้อย
อีกหนึ่งอย่างความโชคดีคือวันเนี้ยอากาศดีเหมือนกัน พยากรณ์อากาศตอนที่เกรซก่อนมานะ บอกว่าฝนตกทุกวัน แต่นี่คือไม่มีสักแอะหรือฉันยังไม่ควรพูดนะ
ทุกคนขอแนะนำ travel card ได้ปะเขาไม่ได้สปอนหรอกแต่เกใช้ของ KBank มันเติมง่ายมากมากมากเติมเงินแล้วก็เป็น rate ของณตอนนั้นเลยนะคะ
I'll have the signature cheesecake.
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไม่คิดอีกแล้ว พี่เปียวจะไปกินของคาวก่อน แต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว มันแบบมันเรียกร้องมาก ฉันเดินผ่านร้านพอดีไม่ได้ตั้งใจเลย อร่อยมากสมคำล่ำลือ อร่อยที่สุดแล้ว The best นี่แหละอยากให้ตั้งอยู่ข้างบ้านจะซื้อกินทุกวันเลย โอเคกินไปเรื่อยๆเริ่มเลี่ยนแต่ก็อร่อยอยู่ดีนะ เอาจริงมีร้านใน list เยอะมากนะ อยากจะไปกินหม่าล่าหมี่เป็ดร้านมิชลินอะไรต่างๆ แต่หนูอิ่มมาคนเดียวไม่มีใครช่วยหา
ท้องฟ้าเวอร์มากข้างหลังเหมือนแบบอนิเมะอะ
คือจริงๆอะมันมีร้านอะไรเยอะมาก แต่ฉันมาจุดจบอยู่ที่
หม่าล่าครั้งก่อนฉันกินแล้วอร่อยมาก
小辣
小辣，OK, I choose chicken pork.
เออ
猪肉
ใกล้ตัวเลย
Tofu.
This one.
This one, OK.
อยากรู้ว่าตักแค่นี้แต่ผักฉ่ำนะ
Cash or card? Card. Card you charge $1.
อ๋อ
Oh, okay, I call you.
Thank you. ตอนแรกก็ไม่หิวหรอกนะ ทำไมมาจบที่หม่าล่าได้ เท้าความหมดเลยปะหม่าล่าร้านเนี้ยเกมากินกับเคลลี่อ่ะ เคลลี่อ่ะไม่กินหม่าล่าเลย นี่คือครั้งแรกที่เคลลี่กินหม่าล่าร้านนี้ แล้วเคลลี่หลังจากนั้นติดหม่าล่า มันอร่อยขนาดนั้น ใส่ผักไปประมาณ 90%เกรซไปซื้อน้ำ celery มาด้วยนะคะทุกคนเขาปั่นสดๆเลย เอาแอปเปิลกับ celery มาผสมกัน แล้วก็ใส่แก้วให้เกรซเลย 4 ดอลลาร์ ที่นี่เขารับ card นะคะทุกคน แต่ว่าเขาชาร์จเพิ่มประมาณ 0.5 Singaporean dollar จริงๆ ถ้าไม่อยากเสียตรงเนี้ยก็พกเงินสดมา ไม่ต้องกินแล้วมั้งข้าวเย็นอ่ะ อันนี้ก็กินขำๆเล่นๆ อร่อยอ่ะ ตอนนี้ได้จบวันนี้ไปนะคะ เกรซอยากจะมาเช็คอินเมอร์ไลออน เพราะว่าครั้งก่อน ขออนุญาต flashback นะ อีกแล้ว เป็นเมอร์ไลออนที่มีแค่พวกฉันอะเป็นเมอร์ไลออนผสมน้ำตกเอราวัณขอดูเมอร์ไลออนแบบชัดๆด้วยตาสองตาแล้วฉันจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว มุมข้างหน้านะคะ น้องเสือ เขาใช้ท่าแบบสระผมยังไง เนียนไหมสวยไหมคะ เช็คอิน ไปละพอไหมพี่เนาะโอ้คนเยอะมาก คือใครอยากมามาเลย กำลังอยู่ในภารกิจตามหาจักรยาน คือถ้าเกอยากได้อะไรจริงๆอะเกจะทำให้มันได้อะถามว่าเมื่อวานยังไม่เข็ดหรอ ฉันก็เลือดนักสู้ประมาณนึงเข้าใจปะ เมื่อวานนี้แค่มันยังไม่ชิน ประสบการณ์ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ไม่ต้องห่วงเกส I'm fine ถ้าเจออีกรอบ อยากเจอเลยขอโทษ หนูยังไม่อยากต่อยคน เดินมาถึง marina bay แล้ว ซื้อให้ทีดีไหม เราเมื่อไหร่จะผอมหนูออกกำลังกายแล้วก็กินหวานเหมือนเดิมแต่เดินเข้าห้างแล้วนะ แต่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  องุ่น grape bloom องุ่นเน้นๆองุ่นจริงๆเขาทำชาได้หอมมาก คุ้มอร่อยฟิน ตอนนี้เรากำลังตามหาจักรยาน อยากปั่นจักรยาน เมื่อกี้มีน้องแฟนคลับมาทักด้วยนะคะ ที่ร้านเฮทีขอให้น้องเที่ยวให้สนุกนะ อย่าลืมไปปั่นจักรยานด้วยนะ <laughs> ฉันควรจะแบบเป็นตัวแทนขายสิงคโปร์เรื่องปั่นจักรยานปะจ้างได้นะ หนูจะรับแน่นอนอะ ผอมอยู่นี่ผอม ไม่จริงอะเฮทีแล้วหนึ่งชีสเค้กอีกหนึ่ง Thank you. Have a good one. โอเค นิวบารุเหมือนเดิมเพราะอะไรรู้เลยร้านอยู่ไหนชั้น 3 เจอกัน sourdough Yes เปิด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  เราสั่งมาเป็น mashed potatoes มันเหมือนเป็น mashed potato ที่แบบมีไข่ข้างใน เป็น mashed potato ที่อร่อยที่สุดในชีวิตแล้ว อร่อยมาก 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 ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยที่สุดตั้งแต่มาถึงที่นี่ อร่อยมาก มันแบบเบากว่ามันบดอะอร่อยแบบจะลอยแสงออกปาก ถ้าใครไม่มาพลาด เพื่อเป็นการย่อยนะคะ เราจะทำการเดินไปสถานที่ต่อไป 20 นาที 1.5 โล ถ้าอยู่ที่ไทย หนูวินไปแล้ว ที่นี่มันไม่ร้อนมากปะก็ร้อนแหละ แต่แค่รู้สึกว่ามันมีลมเย็นอาจจะเพราะมันเป็นเกาะด้วย แล้วก็มันมีต้นไม้เยอะอะเจอแล้วทุกคน นี่คือร้านเสื้อผ้าแบรนดี้ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนผลประกอบการ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูคร่าวๆนะคะ มันเป็นเสื้อผ้าแนวแบบเด็กวัยรุ่นเมกา นี่ตัวนี้ก็น่ารักพันนิดๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเทาไปเลย เสื้อผ้าน่ารักมาก แต่บางตัวก็คือเล็กมากนะเก็บแบบเก็บใส่ไม่ได้ คือเราอยู่ที่นี่นานเกินไปอะเราอยู่เกือบชั่วโมงครึ่งเอาว่าเราลืมเวลาไปเลยนะคะ หรือว่าวันนี้คือวันสุดท้ายเราต้องไปเก็บของกินให้ครบ ยังอ้วนไม่พอ กินอะไรกันต่อดี เจอแล้วร้านไอติมที่เขาบอกว่าอร่อยมากนี่ปัญหาตอนนี้คืออะไรรู้ปะหนูมีมือเดียว หนูกินยังไง กล้องก็ต้องถือ อร่อย อร่อยจริง มันคนละแบบกับโยเล่อะโยเล่รู้สึกว่าจะมีรสชาติมากกว่า อันนี้จะหวานน้อยกว่า ซึ่งเกว่าดี โอเค ได้ข้อสรุปว่ามันอร่อย แต่ว่าถามว่าถ้าไม่ได้กินอ่ะ จะเสียใจไหมไม่ โยเล่พอทดแทนได้นะ หรือเราคิดว่าไอติมโยเกิร์ตอ่ะมันก็อร่อยได้เท่านี้แหละ ลองกินขำๆได้ ตอนนี้เกรซกำลังจะไปตามหาแก้วโอวาล่าเอาใหม่แก้วอะไรนะ เดี๋ยวหาก่อน ตอนนี้เกรซกำลังเดินหาแก้วโอวาล่านะคะ จะต้องเข้าไปในห้าง ลงไป B1 เห็นคนไทยรีวิวอยู่ เอาจริงเราไม่ต้องการแก้วน้ำหรอกนะ แต่สีมันน่ารักอะมีสีชมพูด้วย ลองไปดูขำๆ again เกรซว่าที่ไทยน่าจะไม่มีขาย น่าจะต้องหิ้วใหม่ทีนึง ราคาประมาณ 2,000 บาท เอาไหม ตอนเนี้ยกำลังหาเหตุผลที่จะต้องซื้อมันอยู่ น้องเป็นแก้ว feel มัทฉะนะคะ คืออยากซื้อ อ๋อ มันมีหลอดในตัว สีน่ารักมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ไชน่าทาวน์ เขาบอกว่าเป็น the world most famous soya sauce chicken แล้วก็ได้มิชลินเหมือน1ดาวได้มั้ง ไม่รู้อะ list ทุกอย่างอะมาจากผู้จัดการหมด ไข่นุ่มมาก ซอสอร่อย มีใครชอบเส้นที่มันแบบแอบแข็งๆไหม อันนี้คือแบบนั้นเลย เมื่อกี้นี้แค่รู้สึกว่าแบบ โอเคพูดตรงๆคือไม่อิ่ม เส้นมันเยอะใช่ปะแล้วไก่มันมีแต่กระดูกอะโปรตีนหนูยังไม่ถึงหนูก็เลยกำลังจะไปร้านต่อไป เป็นร้านที่ต้องตั้งใจหานิดนึงนะคะ คือเกรซเดินวนอยู่ประมาณ20 นาที เป็นเสี่ยวหลงเปาที่ผู้จัดการเกรซส่งมา เกือบจะยอมแพ้รู้ปะแล้วมันอยู่ในหลืบมากทุกคนต้องขึ้นมาชั้น2นะคะ มันจะเป็นป้ายที่เขียนว่าอะไรสักอย่าง complex นั่นแหละ ขึ้นมาชั้น2 มันน่าจะอยู่ประมาณล็อก2ล็อก3จากบันไดเลื่อน วิธีการกินเสี่ยวหลงเปาที่ถูกต้องคืออยากกินตอนร้อนกัดก่อนใช่ไหมแล้วก็ซดซุปแล้วค่อยกินทั้งคำ กินแบบไม่คุยกับคนดูเลย ดูเกรซกินไปนะ สวัสดีเกรซลืมปิดคลิป บ๊ายบาย จบไปกี่เหรอ ถึงแล้ว เย้ค่ะบาย